สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามน้องใบเฟิร์นพารวยนะคะ วันนี้น้องใบเฟิร์นมาลงคลิปของตัวเด่นล่างรัฐบาลแล้วก็พิกัดบนนะคะ พิกัดบนก็จะอยู่ท้ายคลิปนะคะ อ่าที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะก็จะเป็นสองตัวมาตัวนะคะสำหรับพิกัดล่างนะคะ อ่าใบที่สองนี้นะคะจะเป็นเอาพิกัดล่างมาทำเป็นตัวจับนะคะ ตัวเจาะนะคะ งวดที่แล้วนะคะเข้าไปที่ตัวกันเก้าสามนะคะ บางทีมันก็ไปขึ้นบนบางทีมันก็ลงล่างนะคะ สำหรับเอาพิกัดล่างมาทำเป็นตัวจับนะคะ เข้าไปที่ตัวกันสถิติเดินดีนะคะสำหรับการจับวินนะคะ สถิติก็เดินดีนะคะ ไปกันต่อที่ ใบที่สามนะคะ ใบที่สามก็จะเป็นวินหกตัวนะคะ วินหกตัวก็เดินดีเหมือนกันนะคะ มีหลุดไปหนึ่งงวดนะคะ อ่าวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับวินหกตัวจะเดินต่อหรือไม่นะคะ วินหกตัวงวดที่แล้วนะคะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็หาตัวดับมาตัดเอานะคะว่าจะออกตัวไหนหรือจะไม่มาเลยก็เป็นไปได้นะคะ แนวทางทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่สนับสนุนให้ท่านมาเชื่อ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ใครมาเล่นหวยเล่นพนันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนที่จะนำไปใช้ด้วยนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นเด่นบนหนึ่งตัวแล้วก็สามตัว แล้วก็สองตัวบนก็เอาไปเทียบกันดูนะคะว่าตัวไหนน่าจะมาที่สุดนะคะ ใบเฟิร์นก็มีหลากหลายแนวทางให้ท่านเลือกได้เลือกชมนะคะสำหรับงวดที่แล้ว วันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ให้บนตัวเดียวคือศูนย์นะคะ เดินต่อเหมือนกัน ก็งวดนี้หนึ่งมีนาหกสามก็มาลุ้นกันว่าห้าเด่นบนจะมาที่หลักไหนนะคะ จะมาที่หลักร้อยหลักหน่วยหรือหลักสิบนะคะ สามตัวงวดนี้ก็น้อยหางนะคะ ไม่เยอะเลยนะคะ ชอบตัวไหนก็ลองนำไปเสี่ยงดูค่ะ สำหรับใบสุดท้ายนะคะจะเป็นพิกัดบนนะคะสำหรับงวดที่แล้ววันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่นะคะ ให้ เก้าศูนย์หนึ่ง บนมาที่ศูนย์บนนะคะงวดนี้ก็มาตามกันต่อ สี่ ห้า หก จะมีมาให้เห็นบนหรือไม่นะคะ <coughs> สำหรับพิกัดบน จะมีมาให้เห็นหรือไม่นะคะว่า สี่ ห้า หก จะมาหลักไหนนะคะ แน่นอนว่า พิกัดบนนะคะมีห้าไปชนกับเด่นบนห้านะคะ ห้าต้องมาแน่นอน ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะคะ เพราะว่าชนกันที่ห้านะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีจากตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สวัสดีค่ะ